ทำไมอาจารย์ ไม่ทำคลิป ที่มันสนุกสนานเร้าใจ ชวนให้ตื่นเต้น ผู้คนเขาจะได้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันมากๆ อยาก บอกกับคนถามนั่นแหละว่า แล้วทำไมคนถามเอง จึงไม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูบ้าง เพราะ คลิปที่สนุกสนานเร้าใจน่าตื่นเต้น คนเขาก็ทำกันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้ว ส่วนคลิป ที่มีสาระคลิปธรรมะแท้ๆ มันมีน้อย ก็ทำไมไม่ช่วยกัน ให้มันแพร่หลายครับ